เป็นสิ่งที่แพงสุดในคอมพิวเตอร์ ราคาเกือบ 50,000 บาท
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปบุกห้องทำงานของพี่คูเปอร์กันนะคะ แล้วมาดูกันว่าวันนี้พี่คูเปอร์มีอะไรดีๆจะมาบอกเพื่อนๆด้วยค่ะฮัลโหล
ฮัลโหล
สวัสดีครับ ทำอะไรอยู่ครับ
กำลังเล่นเกมอยู่ครับ
เกมอะไรครับ
เกม GTA V ครับผม
ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกันก่อนดีกว่าไหมครับ เห็นว่าวันนี้มีอะไรดีๆจะมาบอกต่อเพื่อนๆด้วยครับ
เครื่องนี้ได้มาจากการป้ายยาพ่อมา
ฮะ ป้ายยาพ่อคืออะไรครับ คือเอายามาป้ายป้ายอย่างนี้เหรอครับ
ไม่ใช่ครับ การป้ายยาพ่อก็คือ ก็ไปอ้อนวอนให้เขาซื้อให้จนเขาหลงซื้อให้
อ๋อ ก็เลยเป็นที่มาของเครื่องนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แล้วก็จุดประสงค์ของเครื่องนี้ก็คือเอามา cast เกมนะครับผม ก็เพื่อเอามาทำรายได้นะครับผม สร้างรายได้ให้กับผม
อ๋อ แสดงว่าพี่คูเปอร์เป็นยูทูบเบอร์อยู่แล้วเหรอครับ
ใช่ครับ ซึ่ง ช่อง YouTube ผมชื่อว่าเปอร์ซ่าวาจีนะครับผม ช่องนี้มีแต่เกี่ยวกับการ cast เกมนะครับผม ก็ถ้าใครอยากเห็นผม cast เกมก็อย่าลืมไปดูได้ที่ช่องเปอร์ซ่าวาจี เดี๋ยวผมจะพาไปดูและรายละเอียดของคอมพิวเตอร์ที่เป็นกล่องก่อนนะครับผม เริ่มจากอันแรกเลยนะครับผมเป็น CPU นะครับผมเป็น Intel Core i5 11 400F 2.6 GHz Turbo 6 Core 12 Thread ครับผม อันนี้เป็น ทำหน้าที่ประมวลผลทั้งคอมพิวเตอร์เลยนะครับผม อันนี้เปรียบเสมือนหัวใจของคนนะครับผม แล้วก็ต่อไปนะครับจะเป็น เมนบอร์ดนะครับผม เมนบอร์ดเป็นรุ่น ASRock H510M นะครับ รองรับ M.2 ด้วย อันนี้ทำหน้าที่เป็นเหมือนแม่แบบนะครับ ให้เราเอา CPU ไปแปะนะครับผม ติดนะครับ ก็อันนี้เปรียบเสมือนร่างกายนะครับ
โอ้โหครับ
แล้วก็อันนี้จะเป็น แรมนะครับผมเป็นของ Corsair Vengeance นะครับผม RGB นะครับผม 16 GB bus 3002 DDR4 นะครับผม
ขอดูหน่อยครับ ครับ
อันนี้เปรียบเสมือนกับหัวสมองที่จำบางส่วนนะครับ อันนี้ทำหน้าที่เก็บความจำบางส่วนนะครับผม
ครับผม
แล้วก็ อันนี้เป็นพัดลมเสริมนะครับที่ซื้อมาใส่เสริมนะครับผม อันนี้เป็น Cooler Master นะครับ เป็น Master Fan นะครับผม เป็นสีขาว RGB ครับผม
ครับผม
อันนี้ทำหน้าที่ระบายความร้อนออกนะครับผม
อ๋อ เป็นตัวเสริมใช่ไหมครับ
ครับผม แล้วก็อันนี้เป็น Power Supply นะครับผมของ Aerocool 150 วัตต์ 80 plus นะครับผม อันนี้ทำหน้าที่ในการ จ่ายไฟให้กับ พวก CPU เมนบอร์ดอะไรประมาณนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็อันนี้เปรียบเสมือนกับพลังงานในร่างกายนะครับ
โอ้โห
ต่อไปจะเป็น M.2 นะครับผม เป็น M.2 NVMe Gen 3 นะครับผม 512 จิกนะครับผม M.2 ทำหน้าที่เก็บความจำนะครับ เปรียบเสมือนสมองของเรานะครับผม แล้วก็ อันนี้นะครับผมจะไวกว่า SSD ทั้งหมด 7 เท่าเลยนะครับ
โอ้โห
อันนี้เป็นสิ่งที่แพงที่สุดในคอมพิวเตอร์ของผมเลยนะครับ
ว้าว คือยังไงครับ
อันนี้คือการ์ดจอนะครับผม เป็น Galaxy GeForce RTX 3050 นะครับผม นี่ ดีไซน์สวยมากเลยนะครับผม
มันแพงยังไงล่ะครับ
มันแพงเพราะว่ามันให้ความแรงในการเล่นเกมนะครับผม
โอ้โห
ตามจริงการ์ดจอมันไซส์เล็กมาก มันแผงบางมากเลย
อ๋อครับ
ที่เหลือมันก็เป็นแค่ตกแต่ง
ดีไซน์สวยมากจริงๆเลยนะ ขนาดกล่องยังสวยเลย
ครับผมแล้วก็เป็นสองพัดลมเป็นพัดลม RGB ด้วยครับ
อ๋อ
อันนี้ทำหน้าที่ ให้ประสิทธิภาพในการเล่นเกมได้สูงขึ้นครับ เอาไปทำงานก็ได้ทำงานเกี่ยวกับ 3D ครับผม
Okay.
โอเคครับ
แล้วก็อันนี้เปรียบเสมือนหัวใจดวงที่สองของเรา
ว้าว เรามีหัวใจสองดวงกันแล้วนะครับ
แล้วก็อันนี้นะครับผมเป็น ที่ระบายความร้อน CPU นะครับผมนี่เป็น Cooler Master Master Liquid นะครับผม เป็น ชุดน้ำระบบปิดแม่น้ำสอง <laughs> หม้อน้ำสองตอนนะครับผม
มายกมาทั้งแม่น้ำเลยนะครับ
เป็นหม้อน้ำสองตอนนะครับผมเป็น RGB ด้วยครับผมมีรีโมทปรับไฟด้วยนะครับ
โอ้โห เพิ่มความสว่างไสวเพิ่มสีสัน แล้วมันแตกต่างยังไงกับตัวที่เป็นพัดลมตัวเสริมตรงนั้นนะครับ ยกมาดูหน่อยครับ
อันนี้ครับ
พัดลมเสริมใช่ครับ
อันนี้มันแตกต่างกันมากเลยนะ มันทำหน้าที่คนละอย่างกันเลย
อ๋อครับ
อันนี้แค่ระบายความร้อน ของในเครื่องครับออกไป
อ๋อ
นะครับแต่เนี้ยมันระบายความร้อน CPU อย่างเดียว ก็คือสังเกตว่ามันจะมี
อ๋อ
หม้อน้ำอยู่ตรงนี้นะครับผม แล้วก็จะมีพัดลม ก็คือบล็อกตรงเนี้ยเราจะเอาไปติดกับ CPU แล้วมันก็จะดูดความร้อนมาไว้ตรงนี้ แล้วมันก็จะระบายความร้อนแล้วเอาน้ำที่เย็นเนี่ยกลับไปสู่ CPU
อ๋อ ตรงสายนี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูของจริงกันเนาะ
ครับผม
โอเคครับ
แล้วก็เข้าสู่ Gaming Gear แล้วนะครับ
โอเค Gaming gear คือ
อันแรกเริ่มจากแผ่นรองเมาส์เลยดีกว่าครับ เป็นโอนิกุมะครับ
พี่คูเปอร์เอากล่องไปวางไว้ตรงนู้นก่อนก็ได้นะครับ รู้สึกว่าจะเยอะท่วมหัวแล้วครับ มองไม่เห็นหน้าพี่คูเปอร์เลยครับ
อันนี้เป็นโอนิกุมะนะครับผม MP 006นะครับผม เป็นแผ่นรองเมาส์ RGB ครับ
ไหนขอดูหน่อยครับ
แล้วก็จะเป็นไมค์นะครับผมเป็นของ Caster นะครับผม นี่ มี sound pad ให้ด้วย
หันมาตรงๆหน่อยครับ
มี sound pad ให้ด้วย
โอเค
ก็อันนี้ เป็นเมาส์ ของ Razer DeathAdder ครับผม นี่แล้วก็จะเป็นสีเขียวอันนี้เป็น V1 ถ้าเป็น V2 จะเป็น RGB ครับผม
โอเคครับ
Okay.
แล้วก็ อันนี้เป็นคีย์บอร์ดนะครับผม เป็น Neolution Esport นะครับผมเป็นคีย์บอร์ดพร้อมแผ่นรองมือนะครับผมเป็น Blue Switch นะครับผมเป็นคีย์บอร์ดฝัง
อืม
Blue Switch เป็น Mechanical คีย์บอร์ดนะครับ
ครับ
ได้เลย แล้วก็
อุปกรณ์ครบหรือยังครับ
ยังไม่ครบครับผม ก็คืออันนี้เป็นจอ MSI นะครับผม Optic G27C4 นะครับผม Curve Gaming Monitor นะครับผมเป็น 165 Hz นะครับผม แล้วก็ใหญ่ 27 นิ้วเลยนะครับ
โอ้โหเรียกว่าเป็นจอโค้งที่ใหญ่มากๆเลยครับ
แล้วก็เป็นแบรนด์ที่มีคุณภาพด้วยครับ แล้วก็เคสเนี่ยจะเป็นของ Coga MX410 G RGB ครับผมเป็นเคสที่ ข้างหน้าใส่ได้3พัดลมเลยนะครับ
โอ้โห
เดี๋ยวเราไปดูของจริงกันดีกว่าครับผมนี่คือของจริงนะครับผมนี่เป็นเคส Coga นะครับผมข้างหน้าจะเป็นแถบ RGB นะครับผมแถบไฟ RGB แล้วตรงนี้ผมไม่ได้ใส่พัดลมแล้วก็ไม่ได้ใส่กระจกนะครับเพราะว่า ผมใส่ชุดน้ำมาแล้วแล้วก็ที่ไม่ได้ใส่กระจกเพราะว่าให้มันระบายรูตรงนี้นะครับ แล้วก็เปิดได้ด้วยนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับเกตว่าข้างในจะอบมากเลยนะครับ ตอนนี้นะครับการ์ดจอร้อนทั้งหมด68 องศานะครับผม ร้อนมาก นี่นะครับจะเป็นชุดน้ำที่ผมบอกนะครับผม นี่ CPU จะอยู่ข้างในชุดน้ำนะครับผมแต่ว่าชุดน้ำมันปิดอยู่
โอเค
อันนี้ก็จะเป็น เมนบอร์ดนะครับผม
ตรงไหนครับ
นี่ครับผมเมนบอร์ดนี่ทั้งแผงนี่เลยครับ
โอเคขอดูหน่อยครับ โอเค
อันนี้จะเป็น M.2 ครับผม แล้วก็นี่แรมนะครับผมร้อนทุกอย่างเลย ในเครื่องนี้ นี่แรมสวยมากเลย
โอเคครับ
แล้วก็พัดลมที่ซื้อมาเสริมนะครับ แล้วก็นี่ครับการ์ดจอ
ของอะไรครับ
เป็นกาแล็กครับผมของกาแล็กก็นี่นะครับ power supply
ตรงไหนครับ
นี่ครับ
คืออะไรครับ
เป็นตัวจ่ายไฟครับผม
อ๋อ
เรามาดู gaming gear กันก่อนนะครับผม นี่คือเมาส์นะครับผม แล้วก็คีย์บอร์ดนะครับเป็น blue switch ด้วยนะครับ นี่มีเสียงนะครับ ปรับโหมดได้ด้วยนะครับผม
โอเคครับลองปรับ
นี่
ว้าว
แล้วก็แผ่นรองเมาส์นะครับผม
แผ่นรองเมาส์
ปรับไฟได้ด้วยนะครับนี่ก็เป็นที่รองมือนะครับผมนี่นุ่มๆนะครับผม นี่เวลาเราเล่นเกมนะถ้าไม่มีเราก็จะเนี่ยแล้วก็มือก็จะเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าเรามีแผ่นนั้นเนี่ยเราก็จะนี่ สามารถเอนมือได้นะครับ นี่เวลาเราพิมพ์อะไร มือเราก็จะนุ่มนะครับผม นี่
ครับ
แล้วก็อันสุดท้ายนะครับผมก็คือนี่เลยนะครับผม ไมค์นะครับ แล้วก็เป็น sound pad ให้ด้วยครับเป็น sound pad ให้
ซาวแพดคืออะไรครับ
sound pad คือเป็น เหมือนว่าเวลาเรากดอันนี้มันก็จะมีเสียงแบบเป็นเสียงเอฟเฟกต์นะครับผมคอมพิวเตอร์ประกอบราคาเกือบ 50,000 บาทนะครับผม จอเป็นของ MSI นะครับผมเป็นจอโค้งด้วยนะครับ คีย์บอร์ดเป็นของ Neolution Esport นะครับผมไม่แน่ใจรุ่นนะครับ ส่วนเมาส์เป็น Razer DeathAdder นะครับผม V1 นะครับแล้วก็แผ่นรองเมาส์เป็น Onikuma สั่งประกอบมาครับแต่จัดสเปคเองครับผม
อ๋อพี่ผู้เป็นคนจัดเหรอครับ
ใช่ครับผม
แล้วศึกษาหาข้อมูลมาจากไหนล่ะครับ
ก็ จาก YouTube แล้วก็นำไปค้นหาใน Google นะครับค้นหาไปศึกษาใน Google เพื่อค้นหาว่า สิ่งเนี้ยมัน ใช่ของจริงไหมมันข้อมูลจริงไหม
แล้วใช้เวลานานไหมครับกว่าจะรู้รายละเอียดต่าง
ก็หลายเดือนอยู่ครับผม เดี๋ยวผมจะไปเล่นให้ดูนะครับว่ามันจะแรงขนาดไหนนะครับ
ๆโอเคครับ
Okay.
สังเกตว่า frame rate นะครับผม90 กว่าเลยนะครับมีบางช่วงไป100นะครับผม นี่ครับผม ลื่นๆเลยนะครับผม
ฝากอะไรกับเพื่อนๆที่อยากได้คอมพิวเตอร์ประกอบกันบ้างครับว่าต้องดูยังไงสเปคยังไงราคาเท่าไหร่ถึงจะโอเคนะครับ
ก็ขึ้นอยู่กับงบของเราครับ ก็ถ้าให้แนะนำก็ควรจะ 20,000 บาทขึ้นไปครับผมแล้วก็คอมพิวเตอร์ที่เหมาะสำหรับ เป็นคอมพิวเตอร์ประกอบแบบนี้นะครับผมเกมที่เหมาะที่คนนิยมเล่นกันก็จะเป็น GTA V 5M นะครับผม แล้วก็จะเป็น พวกเกมที่จาก BlueStacks นะครับผม Genshin Fortnite อะไรประมาณนี้
Okay.
อ๋อครับ
Valorant ด้วยครับอยากจะฝากช่อง YouTube ตัวเองนะครับผมที่ Cast Game นะครับผมชื่อช่องว่า p e r s e l w a j i นะครับผมอย่าลืมไปกดติดตามให้ด้วยนะครับผม
เป็นช่อง Cast Game ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
โอเคครับคนติดตามเท่าไหร่ครับตอนนี้
1,500 กว่า
โอ้1,500แล้วครับโอเค ผ่านกฎสร้างรายได้หรือยังครับ
ได้แล้วครับผมสำหรับ
โอเคผ่านแล้วนะครับส่วนอีกช่องหนึ่งครับ
ก็เปอร์แตงนะครับผมก็คือช่องที่ทำคอนเทนต์อยู่นะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องเปอร์ซ่าวาจีด้วยนะครับผมไว้พบกันใหม่นะครับผม บ๊ายบาย